โดนแล้วครับ แอร์เกียร์ชาร์เจอร์ครับ หลุดครับ
สวัสดีครับนานาทุกคนนะครับ ผมนาบี้นะครับ วันนี้ผมก็มาตีเหยื่อปลอมมาตีชะโดนะครับ ตั้งใจมาตีชะโดโดยเฉพาะนะครับ ก็ วันนี้นะครับเหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นแอร์เกียร์ชาร์เจอร์นะครับของบริษัท บี พี โอ นะครับ ก็ ลงน้ำมีเสียงเรียกปลากัดนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานของผมได้ในคลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ
โดนแล้วครับหลุด หลุด โดนแล้วครับ แอร์เกียร์ชาร์เจอร์นะครับ เรียบร้อยครับ แอร์เกียร์ชาร์เจอร์ ไซส์ก็พองามนะครับ นี่ครับ โดนแอร์เกียร์ชาร์เจอร์ตัวสีเขียวนะครับ ฝากผลงานด้วยนะครับ เหยื่อของบริษัท บี พี โอ ครับ ลงน้ำมีเสียงเรียกปลากัดนะครับ ขอบคุณครับ
โดนแล้วครับ โดนแล้วครับกัดหลายทีนะครับ แอร์เกียร์ชาร์เจอร์ครับ ลงน้ำมีเสียงเรียกปลากัดนะครับ จากบริษัท บี พี โอ ครับ ไซส์ก็ พอมันครับ แอร์เกียร์ชาร์เจอร์ตัวสีเหลืองทองนะครับ ฝากผลงานด้วยนะครับขอบคุณครับ โดนแล้วครับ งัดครับ นี่ครับชะโดแว้นครับ แอร์เกียร์ชาร์เจอร์ กัดดุครับตัวนี้ หลุดบนเรือครับ แอร์เกียร์ชาร์เจอร์นะครับลงน้ำมีเสียงเรียกปลากัดนะครับ นี่ครับแต้มที่สองครับ แอร์เกียร์ชาร์เจอร์ของบริษัท บี พี โอ ครับลงน้ำมีเสียงเรียกปลากัดฝากผลงานด้วยครับขอบคุณครับ โดนนะครับ แอร์เกียร์ชาร์เจอร์สีแดงนะครับ ฝากผลงานด้วยนะครับ ชะโดแว้นก็ไม่รอดนะครับ แอร์เกียร์ชาร์เจอร์สีแดงครับขอบคุณครับ
Feel like I'm floating through the air.